I was a fiend.
สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอีกครั้งกับรายการ Street View นะฮะ แต่ว่าวันนี้นี่พอเอิญผมเป็นคนถือกล้องอยู่และยังไม่เห็นผมนะฮะ วันนี้เป็นตอนพิเศษนะฮะ เราจะบุกเข้ากรุงเทพกันนะฮะ โอ้วิ่งข้ามถนนก่อน ตอนนี้นะ หนาวสัตว์ฮะ ตอนนี้ที่โคราชหนาวมาก แล้วก็เดี๋ยวเราจะกำลังเดินทางเข้ากรุงเทพกัน แต่ว่า ตามกำหนดการนะ เราจะขึ้นรถตอนประมาณสักเจ็ดโมงนะฮะ ไปถึงที่นู่นประมาณ สิบเอ็ดโมงโดยประมาณ
สิบเอ็ดโมง
ใช่ แต่ตอนนี้นะฮะ
ตอนนี้
เก้าโมงแล้วไม่ยังไม่ไปถึงไหนเลย เดี๋ยวเราแวะซื้ออ่า ticket ขึ้นรถกันก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันต่อครับผม ตอนนี้ฮะเราก็มาถึงขนส่งกันแล้ว แต่ว่า หนาวสัตว์นะ แล้วนี่ก็เพลินไม่สบายด้วย เดี๋ยวหาอะไรอุ่นๆกินก่อนแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเข้าร้านกาแฟก่อนนะ เดี๋ยวค่อยไปคุยกัน รวยไฟเลยเอสเปรสโซ่เย็นที่หนึ่งครับได้เงาอะไร
ไม่เอา
ไม่เอาเอาเอสเปรสโซ่เย็นแก้วเดียวครับผม
ไม่เอา
ห้าสิบบาทใช่ไหมครับ
นั่งไหน
ตอนนี้ก็มาหลบอยู่ที่ร้านกาแฟชั่วคราวครับเพราะว่าข้างนอกนี่หนาวอ่ะโคตรหนาวเลยตอนนี้อยู่ที่โคราชนะ ใครว่าโคราชไม่หนาวผมเถียงเลยก็สาเหตุที่ผมบุกเข้าไปกรุงเทพวันนี้นะก็เพราะว่าทางพี่บอลนะครับ Snekavilla แล้วก็อาจารย์บาร์จากสลัมวินเทจนะก็ได้มีการคุย inbox กับผมนิดหน่อยฮะแล้วก็คุยกันว่าเดี๋ยวมีโอกาสครับผมจะขออนุญาตเข้าไปเยี่ยมนะ แล้วเออช่วงนี้นี่ก็ว่างพอดีแล้วบวกกับอาจารย์แกเขาก็ชวนผมมาพอดีว่าเออโอเคงั้นก็มาสิวางไว้มาถ่ายเล่นเที่ยวเล่นที่ร้านดูก็เลย จะเป็นเทปแรกของ Street View ครับที่เราจะเป็นบ้านนอกเข้ากรุงนะฮะเราจะเข้าไปบุกที่ บี เค เค กรุงเทพกันครับผม ตอนนี้นะอันนี้ นครราชสีมานะฮะลองดูเลย สิบแปดองศานะ เช็ดเต้นะโอ้โห
<laughs> เอาว่า
อย่างกับเปิดแอร์เบอร์สามนะแล้วลมพัดแรงมากใครว่า ไม่รู้เหมือนกันว่าที่กรุงเทพเป็นไงก็เตรียมเผื่อบ้างแต่ได้ข่าวว่ากรุงเทพตอนนี้ร้อน
อืม
ไม่รู้ไงเดี๋ยวลองไปดูกันดีกว่า กาแฟได้ยัง กาแฟ ตอนนี้ขึ้นรถทัวร์แล้วนะได้ วี ไอ พี สามสิบที่นั่งสบายเลยวันนี้ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับกล้องหันขึ้นไปกล้องหันขึ้นไปโอ้ ลงตับ วันนี้ผมนั่งไปสบายๆยาวๆครับเดี๋ยวอีกสัก ประมาณอย่างที่ผมบอกบ่ายโมงน่าจะถึงสำหรับภารกิจในรอบนี้นะฮะเรามีเวลาทั้งหมดแค่สองวันนะฮะเพราะว่า แฟนผมต้องกลับมาขึ้นเวรต่อที่ที่โคราชนะฮะก็เลย จะแบ่งภารกิจออกหลักๆครับก็จะมีไปเยี่ยม พี่บอลกับอาจารย์ดอนนะครับสลัมลิมิเต็ดและ Sneakavilla นะฮะก็จะเป็นวันที่สองนะฮะส่วนวันนี้วันแรกที่เราเดินทางเข้าไปนี่ผมจะนัดเจอเพื่อนผมคนหนึ่งที่ยูเนียนมอลล์ก่อนนะแวะเอาของที่นึงแล้วก็ เราจะแวะไปเลือกกล้อง GoPro กันที่อามาบุญครองนะครับแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วก็น่าจะหาที่พักกันแต่ว่านี่ยังไม่รู้เลยว่าจะได้พักที่ไหนกันนะฮะก็เดี๋ยวคงต้องไปตายดับหน้าเอาแล้วก็ จริงๆนะฮะมีอีกหลายที่ที่อยากไปนะแต่ว่า เพราะว่าด้วยเวลาด้วยนะแล้วก็บวกกับยังไม่ได้คุยกับพี่ๆผู้ใหญ่หลายๆท่านนะฮะก็ไปแค่สองที่นี้ก่อนนะฮะถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปอีกหลายที่ครับอย่าง บี เอส ซี Carnival นะครับหรือว่าจะเป็นเอ่อ Rock Bottom City อย่างเงี้ยฮะก็รอดูกันเผื่อรอบหน้ามีโอกาสนะฮะจะได้แวะไปเยี่ยมพี่ๆเขาอีกนะฮะ
When bitch party, you got clip, jipping on my shit, jip, jipping on my shit, jip, jipping on my shit. When bitch party, you got clip, jipping on my shit, jip, jipping on my shit, jip, jipping on my shit.
สำหรับหลายๆตอนที่ผ่านมานะผมชอบพูดถึงตลาดนัดเซฟวันนะฮะว่ามันใหญ่นะคนทั่วไปที่ไม่เคยมาเที่ยวที่นี่อาจจะไม่รู้ว่าเซฟวันมันใหญ่ขนาดไหนจริงจริงไหมใช่ไหมตอนแรกก็คิดเหมือนกันว่าแม่งไม่ใหญ่เลยลองมาอยู่ได้สักพักโหแม่งโคตรใหญ่เนี่ยผ่านกำลังจะผ่านไปดีเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ นี่นะหลังจากผ่านไอโดมหัวเครื่องบินไปนะตรงนี้จะเป็นพื้นที่ของเซฟวันหมดเลยนะครับ ถึงยังวะ เร็วๆเลย
นี่ไงลานจอดรถ
เออใช่เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่ นี่ธนาคารก่อน
ธนาคารก่อนแล้วก็เป็นลานจอดรถใช่ป่ะนี่นี่อันนี้เป็นลานจอ่
นี
ดรถนะครับนี่ครับข้างๆนะครับตรงนั้นทั้งหมดเลยครับ
อันนี้ลานจอดรถ มีจัดคอนเสิร์ตด้วยบางวัน
มีจัดคอนเสิร์ตด้วยนะฮะนี่ครับ เริ่มแล้วนี่ครับพื้นที่เซฟวันทั้งหมดนะครับ
อ่า
นี่อู้ อุ้ยอุ้ยใหญ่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 โอ้ไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมดไปอีกครับไปอีกโอ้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 โคตรใหญ่ครับหมดแค่นี้
หมดแล้ว มันเปิดตอนไหนอ่ะ
เวลาเปิดนี่รู้สึกจะเปิดเริ่มเปิดประมาณ สามสี่ โมงเนาะใช่ป่ะ
สี่โมงเย็นถึงประมาณสี่ทุ่มก็เก็บของ
ใช่แล้วก็มีขายแม่งสากกะเบือยันเรือรบนะเป็น
เดินจนเมื่อย
จริงๆคือใหญ่มากมีทั้งของกินมีทั้งแบบของมือสองอะไรอย่างเงี้ย second hand แล้วก็แบบตลาดแบบตลาดเปิดท้ายก็มี retro zone อย่างเงี้ยเออเสื้อผ้าเก่าๆก็มีบางทีจอดงจอแดนหลุดมาก็มี <laughs> ชอบมาลื้อบ่อยๆเซเว่นเดย์นะอุปการะเราอยู่ในนั้นด้วย
ใช่มีเซเว่นเดย์ไปเปิดใหม่
ใช่ใช่จะต้องแวะไปดูกันนะเดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยวน่าจะมีเทปได้ไปเที่ยวเล่นที่นั่นอีกแหละ จะปิดทำไมหรอ นี่นะฮะที่เห็นอยู่ตรงนู้นคือคนขับรถเรานะฮะ ยืนเยี่ยวเฉยเลย นิสัยดีครับนิสัยดีอยู่บ้านช้างเผือกทัวร์ เอาเก็บของก่อนเฮีย เก็บของก่อนชื่ออะไรครับเฮียยังไม่ถามชื่อเฮียเลย
เออชื่อเฮียรูมครับ
เฮียโลงครับโอ้วันนี้เป็นคนขับของทางบ้านช้างเผือกทัวร์
ใช่ ช่างเปิดใช่ครับ
ใช่ไหมครับรถแม่งสุดยอดมากเอ้ยแต่ผมชอบนะนั่งดีนั่งสบายครับ
แน่นอนไหม
อืมวันนี้ฝากผีฝากไข้กับเฮียเนี่ย
ครับครับได้ครับเดี๋ยว
<laughs> ขับรถมากี่ปีแล้วครับพี่
ก็สี่ศตวรรษอ่ะ
สี่ศตวรรษก็สี่สิบปีดิ
ก็นั่นแหละตอนนี้ก็ห้าสิบกว่าแล้วห้าสิบสามแล้วห้าสิบหกแล้ว
โอ้สุดยอดอะ
ครับ
<laughs> วันนี้ฝากตัวด้วย
เอาถ่าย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 
อ๋อนี่อันนี้แฟนพี่
แฟนแฟนนี่แฟน
โอ้น่ารักจัง
ชื่ออะไรชื่ออะไรใครมาทำรายการ
สวัสดีครับ <laughs> ชื่ออะไรครับพี่
ชื่ออะไร
พี่อูจ้าพี่อู
พี่โอฮะเป็นอ่าเป็นเหมือนแอร์เป็นแอร์โฮสเตสของของรถทัวร์
ประจำรถประจำรถจ้า
ครับผมฝากด้วยฝากตัวด้วยพี่
นี่หันนี่เขาจะมาทำรายการ
<laughs> ครับโอเคเดี๋ยววันนี้ไปกับพี่เนาะ
จ้า
ครับครับโอเค
When bitch party, you got clip, dripping on my shit, drip, dripping on my shit, drip, dripping on my shit. When bitch party, you got clip, dripping on my shit, drip, dripping on my shit, drip, dripping on my shit.
ไม่อยากให้คืนนี้จบลงเพียงแค่นี้ 'Cause we wanna party all night long. Hey Mister D J เปิดต่อไปทั้งคืน ใครจะต่อไม่หยุดยันเช้าให้รู้ไป Baby don't stop now. Oh, อยากจะ party with you now. Oh, Baby don't stop now.
แล้วตอนนี้นะฮะเราก็มาถึง บี เค เค กรุงเทพกันแล้วนะก็ มาถึงเวลาเป๊ะมากนะฮะพี่เขาบอกว่ามาถึงเที่ยงสี่สิบนะฮะตามตารางนะเป็นครั้งแรกนะ ครั้งแรกในประเทศไทยเลยที่มาถึงเป๊ะแบบเป๊ะจริงๆนะครับก็เดี๋ยวตอนนี้ก็นัดกับพี่คนไว้แล้วนะครับผมเดี๋ยวแวะไปที่อ่ายูเนียนมอลล์ก่อนแล้วเดี๋ยวแวะห้องแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปเช็คอินที่โรงแรมกันครับ เดี๋ยวไปแท็กซี่ ไปยูเนียนมอลล์ไหมพี่ อ่ามาต่อ โอเคครับตอนนี้ก็ได้แท็กซี่แล้วนะครับเดี๋ยวให้พี่เขาไปส่งเราที่ยูเนียนมอลล์กันแล้วเดี๋ยว คิดว่าเมื่อกี้โทรหานัดพี่เขาแล้วก็คิดว่าไม่จะจะรอนานมากเดี๋ยวหาอะไรทานแถวนั้นด้วยโอเค แล้วตอนนี้นะเราก็มาถึงที่ยูเนียนมอลล์เรียบร้อยแล้วนะครับผมนั่งแท็กซี่มา พี่แท็กซี่เมื่อกี้นะ โหดสัตว์ไอ้เหี้ยชวนคุยอะไรแม่งไม่คุยด้วยเลย ขับรถโคตรน่ากลัวนะไม่ได้มากรุงเทพนานโดนครั้งแรก ในรอบหลายปีอ่ะทางนี้ทางนี้สำหรับยูเนียนมอลล์เนี่ยก็จริงๆจะมีร้านอ่าไอศครีมนะครับของอ่าอาจารย์ดอนที่เปิด Slum Limited อยู่ที่นี่ด้วยนะ เดี๋ยวคาดว่าอาจจะแวะไปเดินดูเล่นนะแต่ว่า อาจจะยังไม่ได้ซื้ออะไรเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปที่นู่นเป็นหลักนะตอนนี้นะก็อยู่ที่ร้านคิมจูนะครับที่ยูเนียนมอลล์เดี๋ยวรอพี่อ่าพี่จิก่อนนะครับอันนี้เป็น เพื่อนผมที่เพิ่งรู้จักกันได้ไม่นานนะฮะชื่ออ่าพี่เคนจินะฮะนามสกุลจำไม่ได้แล้วรู้สึกแกจะเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นนะ เจอแบบนึงเดี๋ยวลองโทรตามแกก่อนนะ เอ้ยแม่งไม่รับวะ โอเคงั้นเดี๋ยวกินข้าวกันก่อนค่อยว่ากันครับผม
You in bitch party, you got clip, dripping on my shit, drip, dripping on my shit, drip, dripping on my shit. You in bitch party, you got clip, dripping on my shit, drip, dripping on my shit, drip, dripping on my shit.
ไม่อยากให้คืนนี้
และตอนนี้ฮะเราก็มาถึงห้องพักเราแล้วนะฮะรอบนี้มาพักกันอยู่ย่าน อนุสาวรีย์ครับเดี๋ยวจะลองเปิดห้องให้ดูกันนะครับนี่ โอเค วิ่งนี่ฮะโอ้โห ตอนนี้เรามาพักกันอยู่ที่นี่ราคาโอเคครับถือว่ารับได้ ไม่แพงมากตกอยู่คืนละพันนิดๆนะครับมี มีครัวเล็กๆอยู่ตรงนี้ให้ทานข้าวด้วยเอากาวใจก่อน โอเค ครับ ตรงนี้มีบาลคอนี่ส่วนตัวนิดหน่อยนะฮะ แล้วแฟนผมไปไหนแล้วเนี่ยเมื่อกี้มาก่อนนะเนี่ยห้องน้ำนะฮะ โอเคเลย วันนี้เราจะพักที่นี่กันนะฮะ ระเบียงอยู่นี่แล้วแฟนผมแม่งไปไหนแล้ววะ แฟนผมหายไปแล้วนะฮะ ช่างก็เถอะ เดี๋ยวนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผีเฮ้ยเฮ้ยปิดปิดไม่ออก อะไรอะอะไรอยู่ข้างใน ไม่อะไรไม่ให้ออกไม่ออกออก
ทำไมมันนานจังเลยอ่ะ
โอเคครับตอนนี้ก็ถึงห้องพักเรียบร้อยแล้วนะฮะอยู่กันสบายๆก่อนอ้าวถือกล้องหน่อย เรียบร้อยโอ้เดินนั่งรถโคตรเหนื่อย
เดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาด่าหรอก
เออโอเคครับเดี๋ยวพักผ่อนกันก่อนเดี๋ยวสักประมาณ สี่โมงห้าโมงอะห้าโมงเดี๋ยว เราไปกันต่อที่อ่า Fortune นะครับเดี๋ยวแวะไปดูกล้องกันเดี๋ยวพาไปเจอกับพี่คนหนึ่งในรายการที่ support ผมตลอดด้วยเดี๋ยวเจอกันครับ
You in bitch party, you got clip, dripping on my shit, drip, dripping on my shit, drip, dripping on my shit. You in bitch party, you got clip, dripping on my shit, drip, dripping on my shit, drip, dripping on my shit.
ไม่อยากให้คืนนี้จบลงเพียงแค่นี้ 'Cause we wanna party all night long. Hey Mister D J เปิดต่อไปทั้งคืน ใครจะต่อไม่หยุดยันเช้าให้รู้ไป Baby don't stop now. Oh, อยากจะ party with you now. Oh, Baby don't stop now.
Uh,
Baby don't stop now.
don't stop.
Party with you now.
Yeah,
Party ทั้งคืน
K.
now.
Yes sir. พอพอพอดีทั้งคืนไทยเทกลับมาทั้งเมืองต้อง